สวัสดีค่ะ พบกับ Dhamma Tales นิทานธรรมะฟังเพลิน แค่ฟังนิทานสั้นๆ เรื่องนี้คุณอาจมองโลกต่างไปจากเดิม
ข้าวเม็ดสุดท้ายของลุงจันทร์ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงจันทร์ เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมปลายนาเพียงลำพัง แม้อายุจะมากแล้ว แต่ลุงจันทร์ยังคงตื่นแต่เช้ามืดทุกวัน ปลูกข้าว ดูแลแปลงผัก และดูแลสัตว์เลี้ยงในบ้าน อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย วันหนึ่ง หลานชายของเขาชื่อต้น เดินทางมาจากในเมือง เพื่อพักผ่อนช่วงปิดเทอม เมื่อเห็นลุงจันทร์ทำงานทั้งวัน ต้นก็อดสงสัยไม่ได้ ลุงจันทร์ครับ ลุงอายุเยอะแล้ว ทำไมยังต้องขยันขนาดนี้ล่ะครับ ไม่เหนื่อยเหรอ ต้นถามขณะนั่งดูลุงถอนหญ้า ลุงจันทร์ยิ้ม และยื่นข้าวสารเม็ดหนึ่งให้ต้นดู ดูเจ้าเม็ดข้าวนี่สิ ลุงพูดเสียงนุ่ม มันเล็กนิดเดียว แต่ต้องใช้แรงคนทั้งหลาย ไถนา ดำนา เฝ้าน้ำ เฝ้าแดด ถึงจะได้มา ถ้าเราขี้เกียจ แม้แต่เม็ดเดียวก็ไม่มีจะกิน ต้นพยักหน้า แต่ยังไม่เข้าใจนัก หลายวันผ่านไป ต้นเริ่มเบื่อ ไม่มีอะไรให้ทำ วันหนึ่ง ฝนตกหนักทั้งคืน ต้นตื่นขึ้นมา พบว่าลุงจันทร์เดินลุยน้ำไปเก็บฟางให้วัว แล้วก็ยังกลับมาหุงข้าว ทำกับข้าวด้วยรอยยิ้ม ต้นอดไม่ได้ เดินเข้าไปกอดลุงจันทร์แน่น ลุงครับ ผมอยากช่วยลุงทำงานแล้ว ผมไม่อยากนั่งเฉยๆ อีกต่อไป ลุงจันทร์หัวเราะเบาๆ ลูบหัวต้น ขยันเหมือนข้าวเม็ดนี้แล้ว หลานจะไม่มีวันอด ตั้งแต่นั้นมา ต้นกลายเป็นเด็กขยันขันแข็ง ไม่เกี่ยงงานเล็กงานน้อย และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ และเป็นที่รักของคนรอบข้าง ข้อคิดจากเรื่องนี้ คนขยันย่อมไม่อด คนที่เห็นคุณค่าของหยาดเหงื่อจะมีความมั่นคงในชีวิต ข้าวเม็ดหนึ่งอาจดูเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยคุณค่าจากความขยันของผู้คน
จบแล้วนะคะ อย่าลืมกด Like กด share กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Dhamma Tales ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ